สวัสดีค่ะพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ในช่องจุคิ คิค่ะโอเคค่ะวันนี้เราก็มาแกะพัสดุข้าวไหนวันไปบอกเนียนมาตั้งแบบว่าไปสวนเรารู้ว่าจะแบบสวนส่งเรางงมากแล้วก็ยังไงนะคือแบบก็มา จะห้าโมงค่ะโรงเรียนค่ะก็ ไม่บอกมาเขาลืมแบบเขามาให้แต่ว่าเขาลืมมาเขาส่งมาให้เราก็แบบรู้สึกรีบส่งแบบดีใจมากเลยอะนะคะที่ติดตัวไว้ได้รับนะโอเคค่ะเราจะมาแกะกันเลยนะแพ็คมาดีมากเลยนะคะก็ค่าส่งก็สี่สิบสองบาทยี่สิบเอ็ดค่ะ อย่าลืมรีวิวนี่นะคะอย่าลืมมารีวิวนะ นี่นะคะ นี่แพ็คมันดีมากโอเคเดี๋ยวข้างนอกแพ็คมันแพ็คเลย นะคะ นี่เรามาก็ โอเคนะคะเราไป เจอ จะเป็นหน้าเป็น อันนี้ เรารู้ว่าเราสั่งอะไรอะจะรู้ว่าว่ามันคืออะไร มาดูไปพร้อมกันเลย โอเคค่ะมาแกะเลย เราอยู่ เรากดเลยนี่ค่ะเฮ้ยแบบเป็นเท่น่ารักมากนี่นะคะคือแท็ก อันนี้สั่งมาคือแรงมากนะคะตอนนี้ก็ประมาณเยอะหนูเฮ้ยแต่ว่าจะมีน้อยนะพูดความแรงเขา ที่แบบดีไหม นี่ค่ะที่เราติดอยู่นี่ค่ะมีสายมากี่คู่เราดูเป็น เป็นนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวในคลิปต่อไปดีกว่านะคะ แล้วก็คือของแถมใช่ของรู้ นี่ค่ะคือของแถมของเราไปถึงร้านไหนถึงแน่ไม่ใช่ของแถมของแถมนะ นี่นะคะก็ ทำเป็นดีมากโอเคค่ะขอบคุณค่ะที่ส่งมาให้ ไม่ได้ส่งให้หรอกคืออยากจะบอกว่าปลื้มใจมากที่ว่าของถึงเร็วมากเลยอะค่ะและสภาพของก็ยังดีมากเลยถูกด้วย อย่าลืมไปซื้อกันนะคะกับเดี๋ยวเราให้ นี่นะคะเฟซก็เป็นอย่างนี้ เขียนไว้อย่างนี้จะกลับมานิดนึงค่ะ นี่เห็นไหม ค่ะก็เฟซจะมานี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยนะไม่รู้เราไม่รู้ว่าเป็นที่ไปน้องอ่ะ โอเคเดี๋ยวจะรีวิวที่ต่อไปกันค่ะบ๊ายบายแหละ